สวัสดีทุกคน คืนนี้เป็นคืนวันที่ 29 เมษายนนะทุกคน ปี 67 ตามนัดตามสัญญา กว่าจะหาที่จอดรถได้ทุกคน <laughs> ไปดูศรรามน้ำเพชร วัดบางปราบ ตำบลย่านมัทรี อำเภอพยุหะคีรี จังหวัดนครสวรรค์
ปู่ท้าวคำลือ เป็นถึงผู้สำเร็จราชการ อยู่ภายในแผ่นดินเชียงของ นอกจากพ่ออยู่หัว ทุกคนก็ต่างเกรงกลัวในบุญบารมีของปู่ท้าวคำลือ
ท่านลุง ทุกวันนี้เนี่ยนะไม่ว่าฉันจะเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเนี่ยเขานับหน้าถือตา
รู้สึกว่าเขาจะเอาเชือกปอทุกคน
เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่า บารมีของท่านลุงเนี่ยถึงกับราหู
เอาเชือกปอมาล้อมนะ
คนอยู่ยังไงล่ะ
ใช่ท่านลุงคำลือถ้าท่านลุงยังอยู่ในเมืองนี้นะก็ไม่มีใครกล้าที่จะยุ่งกับพวก
เพื่ออะไรเอ่ย
ผมเลย
ลองไปดูกัน
ไม่นาน ก็จะถึงวันประลองฝีไม้ลายมือเพื่อคัดเลือกทหารใหม่ฝีละไม้ลายมือมึงฝึกปืนบ้างหรือเปล่าวะ
พูดถึงฝีไม้ลายมือ นี่หลานไม่อยากจะคุยเลยท่านลุง หากใครก็แล้วแต่ ลาบ
อ๋อเขามีการตีตั๋วกันทุกคน
ดีมากนี่ท่านลุง แต่ว่าเหอะวันนี้อยากจะขอลุงเนี่ยออกไปเที่ยวได้ไหมครับ
ความปลอดภัยของพ่ออยู่หัว ไปพวกมึงทั้งหมดฟังกูให้ดีใครก็แล้วแต่ที่ละทิ้งหน้าที่
เป็นการตีตั๋ว
เป็นเหตุให้พ่ออยู่หัวต้องเกิดอันตรายแล้วล่ะก็
เข้าไปนั่งด้านใน เพื่อ
กูเท้าคำลือ
เอารายได้
จะเป็นคนตัดหัวมัน
วางใจครับท่านลุง
เข้า วัดนะทุกคน
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เฮ้ยไปพี่เดี๋ยวไปหาสาวแถวนครสวรรค์นั่นหน่อย
โอ้ยมันต้องอย่างนี้
ไปด้วยกันพี่ สลัมสลัมมานาชาเช เล่นลิเกดังไม่โดทำไมล่ะพี่ ใจ
พาทุกคนดูบรรยากาศทั่วๆไปเนาะ
ได้รางวัลแล้ว
เล่นโกงเล่นโกงทั้งปีแฟนคลับไม่มีตามมาขอ อะไร
ไม่เชื่อลองเห็นได้อยู่
บางคืนต้องยืนมองคนมาของหาย พระเอกพระรองของกระจังโตโกก็ยังไม่ได้สักใบยืนน้ำตาไหลต้องร้องไห้ไหล ลง
จริงหรือเปล่
ไอ้จริงนะเจ๊
โยกค่อยลูก
คนมากจริงๆอ่ะทุกคน
รักต้องเลือก คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดบางปราบ เขตอำเภอพยุหะคีรีพี่น้องมากมายครับ
ตอนนี้นางเอกพระเอกก็
พี่น้องชาวอำเภอพยุหะคีรีนะครับ
ลงมา เชิญชวนทำบุญกันทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทางด้านรางวัล
แม่รู้ไหมจ๊ะ ตั้งแต่เล็กจนโต ที่นวลจันทร์นั้นจำความได้ นวลจันทร์ไม่เคยเห็นแม่ได้ยิ้มเต็มหน้าเลยสักครั้งหนึ่งแม่มี
ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศโดยทั่วไปเนาะ ถ้าจะติดตามดู การแสดง จริงๆแล้วก็เรา เอาลิงก์ไปวางไว้ใน
ถูกใจพี่น้องขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องรถเบนซ์ครับ
Facebook ของเราแล้วเนาะ
เอาน้องเปรี้ยวร้อง
อ่ะไอเฟลร้องก่อน
น้องมือร้องอะไร
เฟลไปไหน
นี่ครับร้องไปด้วยแล้วเดินรับรางวัลด้วย
ไหน อ่ะ อาเต๋า
รอเต่าน้อง
พาหลานชายไปรับรางวัลก่อน
น้องประกิตน้องประกิตน้องโป๊ก
บอกให้ไปรับรางวัลทำหน้า
ติดตามดูกันได้เนาะหรือจะไปดูใน
ดูด้านหน้าเวทีด้านหน้าเวทีรางวัลใคร
YouTube ก็ได้ เขาถ่ายทอดสดอยู่ เราเอาลิงก์มาวางไว้ที่
มโนสัมโมทนี
นามนานานะทุกคน
มโนสัมโมทนี
ไปดูบรรยากาศโดยทั่วไป
เอารางวัลใครนะครับเจ้าของรางวัลนะครับขอเวลานิดนึงครับสำหรับฉากนี้
ขอบคุณครับ นะครับ
ขอบคุณรางวัลนะครับ
ครับ
ใครใช้น้องโป๊กน้อง
ฮะ
เป้วนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องชาว ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอเวลานิดนึงนะครับขอบคุณรางวัลจากพี่น้อง ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ที่มอบให้กับพระเอกศรรามน้องเต๋าน้องรถเบนซ์ น้องโป๊กน้องเป้วนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ดี
พี่ไอวัน
ฮะ
วันนี้เนี่ยข
ก็เคยเล่นเคยคุยด้วยกันไง
วัญฟ้าน่ะอิจฉาพี่จังเลยนะพี่ไอวันน่ะได้เห็นทั้งหน้าพ่อและก็หน้าแม่ส่วนขวัญฟ้าไม่ทันได้เห็นหน้าพ่อกับแม่ท่านทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องมาหนีตายจากกันซะก่อน
โฆษณาให้อีกครั้งนะทุกคน วันที่ 15 มิถุนายนปี 67 นะ
แต่ก็ยังโชคดี
ศรรามน้ำเพชรจะไปแสดงที่
ที่ขวัญฟ้ามีพี่ชายอย่างพี่ไอวันเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อน
วัดป่าสัก ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเนาะใกล้ๆบ้านเราอะ
เป็นทั้งพี่ทั้งน้องให้กับขวัญฟ้าคนนี้ เลี้ยงขวัญฟ้ามาตั้ง20 ปีแล้วขวัญฟ้ายังไม่เคยได้ยินพี่บ่นคำว่าเหนื่อยเลยแม้แต่คำเดียวพี่ไอวัน
แล้ววันนั้นคงจะได้ถ่ายทอดบรรยากาศการแสดง ให้ดูกันยาวๆนะ
ที่พี่ไม่เคยบ่นคำว่าเหนื่อยนะเพราะว่าพี่มีไอดอล
วันนี้คงจะ
ฮะ
ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้ทุกคนได้ดูเนาะ
ไอ ไอดอล มันหมายความว่าไงูพี่แบบ
ถ้าจะด บรรยากาศการแสดงจริงๆ
ตัวอย่างแบบอย่าง
อ๋อใครอ่ะพี่
แล้วตามที่เราได้พูดไปแล้วนะ
ไมเคิลแจ็คสัน ทำไมถึงให้มีไมเคิลแจ็คสันเป็นแบบอย่าง
เราเอาลิงก์การถ่ายทอดสดของเขาไปวางไว้ที่ Facebook นามนานาแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ไมเคิลแจ็คสันนักร้องราชาเพลงป๊อประดับโลก
อ๋อ
ไม่ว่าจะออกงานที่ประเทศตัวเองหรือว่าต่างประเทศก็แล้วแต่
เขาถ่ายทอด
ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดไมเคิลแจ็คสัน
ผ่าน YouTube อะทุกคน
ไม่เคยบ่นคำว่าเหนื่อย
กดดูใน YouTube โดยตรงก็ได้
ไม่เคยบ่นคำว่าท้อ
เพราะว่าเขาเต็มที่
เพราะว่าไม่ ทำไม
เขาเต็มที่กับอาชีพเขา
เพราะว่าไมเคิลแจ็คสันพูดภาษาไทยไม่ได้
อ้าว ก็เลยไม่พูดคำว่าเหนื่อยเลย
ไม่พูดคำว่าเหนื่อย
เดี๋ยวก่อนแล้วเนี่ยเมื่อยไหม
ไม่เมื่อยหรอกน่าจะร้อน
แล้วเนี่ย
อย่าร้อนมากนะเดี๋ยวคิ้วลบนะลูก
แล้วพี่ไอ้วันนะ ตอนนี้ขวัญฟ้าโตเป็นหนุ่มแล้วแต่พี่ไอ้วันเนี่ยก็ยังไม่หยุดที่จะหาเงินหาทองมาเลี้ยงน้องๆนี่ก็ไปรับเด็กๆมาเลี้ยงอีกเนี่ย
ใช่
นะรับชั่วโมงละเท่าไหร่กี่บาทเนี่ยฮะ
ก็แล้วแต่เขาจะให้แหละ
<laughs> นี่ขวัญฟ้าน่ะมีอีกเรื่องนึงอยากที่มาที่ไปพ่อเคยเล่าให้พี่ฟังบ้างไหม
โอ้ลูกชิ้นน่ากิน
พ่อไม่เคยเล่าเรื่องที่มาที่ไปของสร้อยช้างสามเสียนที่ขวัญฟ้าใส่อยู่หรอกแต่ว่าพ่อนะบอกแค่ไว้ว่าไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงสร้อยเส้นหนึ่งก็หาไปขาย
เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปทุกคนดูกัน เดี๋ยวเราค่อยหาอะไรกินนะทุกคน มีของน่ากินเยอะเลย เนี่ย
ก็ได้พี่ถ้างั้นน่ะขวัญฟ้าจะเก็บรักษาเอาไว้ถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อเนี่ยเขาทิ้งไว้ให้นะ
อ๋อดีแล้วดี
วันนี้ขวัญฟ้าจะชวนพี่เข้าไปในเมืองหน่อยไปเป็นเพื่อนขวัญฟ้าหน่อยได้ไหม
อ้าว A7 ครับ A7
ไปทำอะไรอ่ะ
เพราะขวัญฟ้าตั้งใจจะไปหางานทำแล้วก็น้องนะชื่ออะไรครับ น้องโสภยาก็เริ่มโตเป็นหนุ่มจะไปหางานทำในเมืองถ้าเกิดว่าขวัญฟ้าได้งานเนี่ยก็จะได้เลี้ยงพี่ไอ้วันเป็นการตอบแทนบ้าง
ดีเดี๋ยวเราไปช่วยกันหาเงินแล้วเรามาติดแอร์กันเนาะ
ติดแอร์อะไรพี่มาอยู่กระต๊อบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปลูกถุงทับ
นี่แล้วสองคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยไปรับมาเลี้ยงเนี่ย
ชื่ออะไรนะเราอ่ะ
เร็ว
ไมเคิลแล้วเราชื่ออะไรครับ
มันน่าจะร้อนนะพี่นะ
ถ้าไม่ร้อนอาจจะได้ขยับเยอะกว่านี้หน่อย
ไปพี่ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปในเมืองด้วยกันนะยังไงวันนี้น่ะขวัญฟ้าต้องได้งานทำ จะได้นี่นะ เลี้ยงดูพี่ไอ้วันเป็นการตอบแทนบ้าง
ไปเลย
ไปกับพี่นะโสภยา
ไปดู ลานบุญกันทุกคน
สุภาพของ
ช่วยกันนะครับช่วยกันนี่พัดลม A อะไรจำไม่ได้แล้วน่ะ พัดลมหลังใหญ่ A5 ใช่ไหม
ทำบุญได้บุญ
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกัน
ผลบุญอาจจะ ตอบสนองวันนี้เลย
นะครับ ถือว่าวันนี้เรามาทำบุญร่วมกันมีจิตอันเป็นกุศล
อาจจะได้พัดลม
มาทำบุญประจำปีและก็
ได้สิ่ง ละอันพันละน้อยหรือสิ่งใหญ่ๆโตๆ
เที่ยวงานประจำปีวัดบางปราบแห่งนี้นะครับ อันไหนที่มันล่วงเกินท่านไปทั้งเจตนาก็ดี้
โอ นี่ได้อะไรเนี่ย
ไม่เจตนาก็ดีสำหรับร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับก็ต้องขอ
เครื่องซักผ้า <laughs> โอ
กราบขออภัยนะครับเป็นตัวแทนกรรมการกราบขออภัยพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับอาจจะ
้
กระทบกระทั่งกันนิดนึง
คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วทุกคน
นะครับก็เนื่องด้วยอยากให้ปฏิบัติตามระเบียบของทางวัดนะครับซึ่ง
เดี๋ยวซิได้อะไรกันบ้าง
ขณะนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับบางท่านก็ขายดิบขายดีนะครับขายกัน
นี่ได้อะไรเนี่ย
จนไม่ทันนะครับ เรามาลุ้นตู้เย็นหลังสุดท้ายกันนะครับ เรามาลุ้นตู้เย็นตัวใหญ่ยังอยู่นะครับ
ศาลาเขาสวยนะ ดูแล้วได้สมาธิทุกคน
ครับจะหน่อยนะครับรถท่านประตูหายไปแล้วนะครับหนึ่งประตูรีบไปที่รถนะครับ <laughs> รีบไปดูรถที่รถหน่อยครับ9441นะครับ ตรงนั้นไม่มีคนจับรถเหรอครับ มีคนจับ
งานวัดงานบุญงานเทศกาล
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้ง
เราชอบมาเดินน่ะทุกคน เดินดูโน่นดูนี่พักผ่อน
มอบให้กับพระเอก
แล้วก็หานี่หาโน่นกิน
น้องลุนเป็นน้องสาวน้องโฟกน้องเทล เหตุการณ์ในของเรื่อง รักต้องเลือกจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป
ดูซิตรงโน้น
คืนนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณ
ตรงโน้นก็มีเวทีอะไรทุกคนไฟวอบแวบ
ท่านพระครูนิวิทย์เขมรัตน์นะครับเจ้าวาดวัดบางปราบ
ไปดูกัน
พร้อมด้วยคณะกรรมการที่เกี่ยวกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดง
อ๋อ สวนสนุก ของเด็กๆ
วันนี้เป็นวันโชคดีของเราแล้ว โชคดีอะไรอ่ะ เอ้าออกมาเที่ยวเนี่ยนะเจอผู้หญิงสองคน เฮ้ย เรา
หอยทอดก๋วยเตี๋ยว
120 บาทเลยจ้า120 บาทกันเลยจ้าเข้ามาชมเข้ามาเลือกเข้ามาดูกันก่อนได้นะจ๊ะ120 บาทนะจ๊ะของเล่นราคา
ข้างหน้า ลูกชิ้น วังชะโอน คนไม่น้อยเหมือนกันทุกคน
ฉันมีชื่อว่านวลจันทร์จ้า พี่สาวของเธอบอกให้ไปที่
ปลาหมึก สมัยก่อนเราชอบดื่มเหล้าขาวอะทุกคนสมัยหนุ่มๆ <laughs> 20 กว่าๆนั่นแหละ
ฉัน แถวด้านโน้นนะจ๊ะ
แล้วก็ปลาหมึกแบบนี้อะ
ให้พี่ไปเป็นเพื่อน
แก้มเหล้าขาวทุกคนเอ้
ฉัน
ย
เกรงใจแต่
ฉ่ำทั้งคืนเลย
ก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนฉันขอตัวนะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วทุกคน
หากแม้ว่าพี่ ไปเป็นเพื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะถ้าอย่างนั้น พี่ขอ
กินเหล้าขาวมาก
ได้ไหมจ๊ะ
สมัยหนุ่มเจ๋ง กระเพาะเกือบพัง
จัดไป โชว์สเต็ปหน่อย
เฮ้ย จะว่าอะไรนะ เฮ้ยจะเข้ามานะเดี๋ยวนี้นะ อย่า จะเข้าโรงอยู่แล้ว ระวังด้วย
โอ้แม่ลำดวนลืมดงพี่เป็นตัวโกง
เอาแล้วทุกคน
ถึงว่าสิไม่หลอก
เราพามาดูบรรยากาศทั่วไป ทั่วไปนะทุกคนนะ
หากได้จ้องแจ่ม
เราขอปิดกล้องแค่นี้ก่อน พบกันในโอกาสหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เธอจ้า
โอ้ยแม่บุญเกือ โอ้โห
เออ
ธรรมดา หาหน้าฟ้ากระปอ หากว่าน้องตกลงรับรักตัวคงตาน้องคงไม่บอก มาให้พี่จูบละปอดให้พี่กอดเถอะนะจอมควัน
จะยอมไม่ยอม
ยอมไหมจะยอมไหมจะยอมไหมเฮ้ยยอมไหมเอายอม
หนึ่งสองสามไป
พี่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวตามไม่ทันอะไรของมึงเนี่ย
เขาจะจูบผู้หญิงเนี่ย
ให้จูบผู้หญิงไม่ใช่มาจูบพี่
แกเข้ามาทำไมเนี่ย
แล้วจูบทำไม
แล้วเข้ามาทำไมล่ะอีโง่ เข้ามาทำไมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเธอรอฉันด้วยเธอจ๋า
เสียงร้องขอความช่วยเหลือ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จะหนี
มาแล้วครับทางด้านเจ้าอ้ายมันเฮ้ย
เอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ